นี่เด้อค่ะพี่น้องที่สาวเจ้ยปรุงแม่นางธรณีเรียบร้อยแล้ว มาทีนี้ก็ถ้าไปปรุง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอยู่พระวัดเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกเฮาปรุงแม่นางธรณีก็ต้องให้จุ ให้ถือถือดินเนาะค่ะเนาะ ให้ถือดิน เพราะว่าแม่นางธรณีเป็นดิน
ลงมาทางผีลูกมาทางผีเนี่ยเออทางผีเนี่ยเออเออนั่นแหละนั่นแหละ นี่เด้อค่ะปรุงข้าว อ่าถูกครับดีล่ะถูกครับใส่
เขาถ่ายรูปไปเลย
แล้วคนงาม ใส่ ใส่ ยิ้มแน่ติล่ะ เออ ใส่ให้เบิดพี่เอามาพี่ก็ได้พี่พี่พี่ใส่ เออใส่ข้าวต้มยังองค์ไอ้บาทสุดท้ายแม่ลูกบาทสุดท้ายใส่ข้าวต้มยังอ่าใส่แล้วเอามาพี่เอามาใส่พี่เอามาใส่ ใส่ เออตักข้าวใส่เอาข้าวต้มใส่แบ่งให้เพิ่นได้กินได้อยากนำเด้อค่ะเด้อคันแม่นใส่บาตรเหลือแล้ว แต่ว่าทำบุญหาให้ทั่วถึง ใส่ใส่ ใส่ของเฮานำก็ได้ใส่ของเออของของลุงหมูนำนั่นเออให้ลุงหมูได้กินนำเออ เออใส่ของใส่ให้ให้เบิดเขาเลย ใส่เบิดเขาเลย เอาข้าวต้มไปใส่นำ เอาข้าวต้มไปใส่นำ นี่เด้นี่เด้อันมีกระซ้อนนี่ อุ้ยมีหอดแกงเห็ดเผิงขมตัวนี้ เพิ่นได้กินถืกฤดูเนาะค่ะเนาะไอ้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ถืกฤดูมีมีปลามีเห็ด เอาข้าวต้มใส่นำบัดนี้ ข้าวต้มใส่ เออใส่ใส่ใส่ให้เบิด ใส่ให้เบิด เอามาพี่โตไปเก็บปะนี่ จ้าสวัสดีครับ เออ ให้แม่บอมดิ เออ เอากระเพราไปใส่ถ้วยนัดบอมบอมแบมาบอ
บ่เหลือ
โอ้บอมแบบอมาดิมือนี่มือเขาพรรษาจังไดจังบอมแบบอมาเนาะให้กากากะอานัดมา เออ ให้ข้าวต้มไปใส่บาตรดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาบักลำไยนี่บักลำไย
ฮะ ให้ข้าวต้มไปใส่บาตรให้สตางค์ดิน่าบอมคือบ่เตรียมความพร้อมให้
แล้วบักลำไยนี่เอา
ฮะ
ห้าโป้
โอ้ย
อากาศ
กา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 ใส่บาตรเด้อค่ะเด้อกากาใส่บาตรใส่บาตรข้าวเหนียวบอมแบปล่อยให้ลูกมาเฮ็ดอุ่นเด้อค่ะเด้อโอ้ยตายแล้วข้าวเหนียวติดมือบ่นี่ก่อนเนาะใส่ใส่ดีๆใส่หลายๆเออที่เหลือเอามาใส่ผีเอามาแบ่งใส่ผีนัดนัดเอามาเอามาแบ่งใส่เธอละบองละน้อยบองละน้อยเออแบ่งให้ผีแบ่งให้คนใต้กินน้ำแบ่งบองละน้อยเออแต่ปั้นเอาแม่นัดหยิบหยิบปั้นเอาปั้นให้เบิดปั้นให้เบิด ปั่นปั่นปั่นให้เบิด อ่ะใส่ให้เบิดเลยใส่ให้เบิด ใส่ให้เบิดเด้อ เออเออใส่ใส่เบิดทุกอัน ภาษาเนาะค่ะเนาะภาษา ภาษาคนหน่อยมาเฮ็ดบุญ เบิ่งบรรยากาศ วันเข้าพรรษาบ้านหัวนาเด้อค่ะเด้อ วันเข้าพรรษา ตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนกับข้าว แล้วก็ไปใส่บาตร โอ้เขาเขามีเสือทีมตัวนี้บอมแบกับบอมแบกับอาตายเขามีเสือทีมครับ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 บอมแบมาแล้วว่าแต่บอมแบบ่มาเด้อค่ะเด้อบอมแบมาอยู่ ไปล้างมือติล่ะไปล้างมือไปล้างมือ มาพี่มา ยายโตใส่บาตรยัง ใส่บาตรยัง ใส่แล้วติ
ตะกี้มันอยู่เฮ็ดหยัง
โอ้ยกะอันนี้
นั่นมาแล้ว ทำไมพอดู
โอ้พอโดยบ่เป็นหยัง
สู้ไม่ดี
เอ้ยบ่ต้องซูมบ่ต้องซูมบ่ต้องซูม บ่ต้องซูม โอ้ยเขามีเสือทีมตัวนี่อันสีเหลืองเขาก็ใส่สีเหลืองนำกันเนาะค่ะเนาะ
ใครมารู้ตาเตะ
บ่ต้องไปอิดผู้ใดดอกค่ะมาทำบุญ ทำด้วยใจ ประเพณีบ้านหัวนาสิคือทางอื่นบ่ประเทศประเพณีวันเข้าพรรษา เดี๋ยวหลังจากที่เฮา ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วโอ้ยายเหลา ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วอย่าลืมไปแห่เด้อค่ะเด้อยายเหลาเด้อไปอย่าลืมไปแห่เด้อค่ะเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เออ
ไหนไหนงาน
โอ้
ฮะ มาดูไหน
เบิ่งบ่ได้ค่ะเบิ่งบ่ได้ตอนนี้กำลังอัดวิดีโออยู่ค่ะ อ่า คุณดี อัน กากะ มา ใส่บาตร กับพ่อทีหลังอันนั้นใส่ข้าวไปแล้วพอมาใส่ข้าวต้มทีหลังพาใส่ข้าวต้มพาใส่สตางค์ทีหลังเนาะค่ะเนาะ ให้เด็กน้อยมาก่อนก็จั่งซี้แหละ กากา เออใส่หลายรอบได้บุญหลายรอบเว้ย เออ อุ้ยนี่เฮือนยายเหลาเด้อค่ะครอบครัวยายเหลาเด้อค่ะเด้อนี่
มามาจากลพบุรีแล้วเขื่อนป่าสักเลยเนี่ย
โอ้มาจากเขื่อนป่าสักเออ
มาไกลนะ
เออ มาเป็นทีมยายเหลาบ่ได้อยู่เซิร์ฟบอกว่ายายเหลา
เหลืองอลาม
บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่
ครอบครัวไม่ได้นี่ผิดสี
บ่ได้ ทีมเหลืองอยู่แต่บ่ได้อันนี้บ่แม่นมีเขื่อนป่าสัก
อุ้ยเมืองป่าสักเขามี
อันนี้
บ่ได้
อันนี้สองคนนี่สงสัยเขาน้ำหล่นมาแม่นบ่นี่เออ
ออกจากถ้ำ
เออออกจากถ้ำ
เอาน้ำเขื่อนมาฝาก
เออ
ไปอีสาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีหลายเถื่อเลยเออ
สวัสดี
คนใจง่าย
ก็เจอวันนี้ก็จังแต่งตัวรอแต่ว่า
โอ้ยสาวเจยคนงามแต่เก่าแต่ก่อนก็แต่งหยังก็งามค่ะ แต่งหยังก็งาม
จะได้ก็งามเมิดแม่นบ่
คนปีนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะมาจากกรุงเทพบ่ค่อยหลาย ส่วนมากก็ประชาชนที่อยู่เฮือนนี่แหละค่ะ
ไม้ไก่ฟ้ามาก็เหลือง เหลืองก็หลาเอามานั่งด้วยกันนี่เหลือง
นั่นยางกาแฟ โอ้ยขนมแม่จะยังมาจะดูระเบิดนะ ไปกันเลยละ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กับสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำเร็จอยู่แล้ว แต่สิ่งนี้สำเร็จมา
จ้ะเรียกอะไรเนี่ยเรียกอะไร รอยเนี่ยมันเยอะ
เขากำลังฮิตนะคุณยูอาญาจังสี่
ระเบิด
ใช่
ระเบิดยังไง
แค่ตัวไหน
ลบเด้อลูกเด้อ อาหารหวานข้าวของหลวงพ่อ ใส่บาตรแล้วละนะ ใส่บาตรแล้วละจี
สามสิบบาท
คือบ่ทาแก้มแน่
หมายถึงว่า
ดี
เอาทายกูเลิกแกให้กูเจ็บหนาก่อน
แน่ อุ้ยเห็นอยู่
ก็ถือว่าคณะกรรมการบ้านน้องพะยอมที่พบเห็นในที่นี้ ผมก็เลยว่าให้มาออกอยู่วัดมองเดียวเลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคน
อันนั้นคือเสียงจากคณะกรรมการน้องขย่อมคุณพอค่ำเพิ่มดีนะครับสอบต ประธานกรรมการวัดนะครับเพิ่นขอความร่วมมือกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องน้องขย่อมเพิ่นบ่ได้รับบริจาคเรียนเชิญร่วมบริจาค
ส่วนมากเพิ่นสิปลงข้าวอยู่วัดกันหลาย
มาทั้งพี่นะครับทางกองอำนวยการคุณเรื่อง
บรรพ บรรพบุรุษ แต่บางคนเพิ่นก็
ก่อนทองนะครับรับบริจาคจากพี่น้องอยู่
สิปลงอยู่เรือน เอิ้นกินอยู่เรือน เอิ้นกินเอิ้นอยากอยู่เรือนเลยเด้อค่ะเด้อ ส่วนสาวเจ้ยก็สิมาปลงอยู่วัด เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นสิได้กรวดน้ำให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนำ เราก็เวลาเราไปปลงก็เราก็ต้องเอิ้นชื่อ เอิ้นชื่อคนตาย เอิ้นเพิ่นมากินมาอยาก
ครับพี่น้องผู้ใดก็ได้ใส่บาตรเรียนเชิญนะครับเด้อเวลาการล่วงเลยมาพอสมควรเพราะว่ามื้อนี้ก็ พี่น้องเข้ารวมทำบุญกันหลาย ก็ถือว่า
ว่างลงนั่นเลยปุ๊
เป็นสิ่งที่ดีนะครับพาลูกเต้าลูกหลานมาร่วมทำบุญนะครับถือว่าเป็นการปลูกฝังให้กับลูกเต้าลูกหลานในการแสดงออกถึงการร่วม
นี่วางนี่
ว่างลงว่างลง
ทำบุญนะครับ
ฝรั่งฝรั่งใส่บาตรเด้อค่ะเด้อ
ก็ไว้บ่เป็น
ไอ้สามีของเพื่อนสาวเจ้ยเด้อค่ะเด้อ
อ้าวพี่น้องที่นี่ทางกรุงเทพ
มาจากอังกฤษ เอ้ย
วันหยุดหลายมื้อ
ฝรั่งเศส
อ่าทางกรุงเทพก็มาหลาย
ฝรั่งเศส ฮัลโหล
นะครับหยุดตั้งสี่มื้อหยุดยาว
ฮัลโหล
อ่าก็เลยต้องจำเป็นต้องมา มาทำบุญที่บ้าน นะครับ
ลูกชายเพิ่นก็ตาฮักตาฮัก
มาหาพ่อหาแม่นะครับมาเบิ่งเขา
จำม่ำอยู่
เพื่อจะได้พวกเขาพี่นี่
หันหน้ามาหน่อยสิเบบี
จะได้กินบ่บ่ฝนตกบ่มีน้ำแต่กับเที่ยวบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย อ่าเป็นตาได้กินบ่พี่นี่
โอ้เพิ่น
ว่าฝนดีก็บ่แม่น
โอ้ใส่บาตรคือกันเนาะ
ช่วงวันวานเขาตกจนน้ำไหลน้ำแตก
เออ พ่อใหญ่ยิบ
น้ำหัว
อ่าใส่บาตรแล้วไปหาเฮ็ดเด้อ
ไหลมาหลังจาก วานเขาแล้วตกกระพิกระป้อยบ่มีน้ำก็เถื่อ
ไปหาเฮ็ด
เมื่อคืนกันใจมาว่าแต่ที่ประมาณชั้นสาม
นั่งกับแม่
โอ้ก็ก้อยประตั้มเสือเขาก็เหียจะหน่อย
ก้า เดี๋ยว ช่วงรอหลวงพ่อทำพิธีก็วุ่นวายแน่
อ่ะแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อสำหรับ
ตัวนี้กันแน่นี่กันแน่
อ่า เมื่อนี้พี่นี่ก็ได้ได้จ้างรถ
เออ
อ่ามาแห่เทียนพรรษา อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้มารวมกันนะครับหลังจาก อ่ากลับจากวัดแล้วประมาณเวลาสามโมงที่เขา
เฮ็ดหยังกะ
เก่าเรียบร้อย
โอ้ยบ่บ่เอาเด้อลูกชายบ่เอาเด้อ
อ่าผู้ผู้บ่กินเขาเพิ่นก็สิกินน้ำไว้ทับไว้ละ
มาวัดยานี่เด้อ
หางเครื่อง เมื่อนั้นกำมวลไปหลายเติบนะครับเมื่อฉลองตาตั้ง เออ
มวนไปหลายเติบนี้แม่คอยไปเป็น
เขาเขาซื้อมาตุ้นไว้เด้อ เขาซื้อวัดก็ได้
กินนม
ก็ได้เป็นคนแพ้เบียร์
กินเบียร์เนาะ
ที่บอกเป๋ก็นะพี่ยุ้ยบุญแม่เราสั่นกระตุกกระตุกอยู่
อาสาฬหะบูชาเนี่ยที่สุดธุรกิจ
แห้งว่าหายแต่หัวต้นก่อนเว้ย
มาทำการ แต่ก็มีรักไหลออกมาคือเก่า
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีเด้อค่ะ พิธี ทำบุญวันเข้าพรรษา
เอากราบพร้อมกันครับ
เอาไปอีกให้หน่อย แขนป่าคือเออ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉ มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
กาสมะพันติ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
พ่อใหญ่เมืองเพิ่นก็ตั้งใจ ฟังพระสวด
พร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง รูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ถวายข้าวยกภัตตาหารขึ้น อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ถวายภัตตาหารก่อนจะค่อยมาถือเทียนขึ้น ปัจจัย
หยุดยัง กดตัวนั้นอ่ะ ไม่กดตัว สองช่องอ่ะไอ้นั่นอ่ะตัวขีดสองขีดอ่ะ
ปฏิเสเต ตาโต สารนัง ภาคาโตปโม
รับศีลรับพร
ทักิตุนังปัจจังสุมัง
รับน้ำมนต์นำกันเด้อค่ะพี่น้อง เอาบุญนำกันเด้อ
สารังสุปาภา
ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ตังสุ
โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาบังเบียดอย่าได้มากำมากายคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา
ติตังสุขันโน สุมุโหโต จะสุเย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ
ทัง รัง รัง สุป
ตลอดปีและตลอดไปเด้อค่ะเด้อ
ทา กินังกายกรรม
พี่เพิ่นสิมาพี่
มังวาจากัมมังปะทากินัง
อืม สัตว์เลยค่ะสัตว์เลย
ปะทากินัง
เออสาธุ
มโนกัมมังปะเน เต ตัสวานลพันตาเท
โอ้ถึงน้ำมนต์นำอยู่ตัวหนึ่ง
ปาทาทิเน สาภาพุ ธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธ